เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ค่ะคุณผู้ชมสำหรับงานเทศกาลแข่งเรือออกพรรษาที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ ซึ่งเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการสำหรับงานประเพณีแข่งเรือยาวออกพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตีช้างน้ำนอง แข่งเรือยาวโบราณ สานประเพณีสองฝั่งโขง เชื่อมโยงวัฒนธรรมไหลกระจู้ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งงานจะจัดขึ้นนะคะคุณผู้ชมในส่วนของประเพณีแข่งเรือยาวออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่บริเวณหน้าอาคารท่าเทียบเรือท่าข้ามเทศบาลเมืองมุกดาหารนะคะ แถวตลาดอินโดจีนค่ะคุณผู้ชมสำหรับนักท่องเที่ยวท่านไหนที่อยากจะเดินทางมาท่องเที่ยวในส่วนของการเยี่ยมชมประเพณีแข่งเรือยาวออกพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดมุกดาหารก็มาได้นะคะ การจัดงานจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะก็มีความสวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับนางรำแห่เรือในพิธีเปิดงานประเพณีแข่งเรือยาวออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารต่างก็ให้ความร่วมมือค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นประเพณีที่จัดขึ้นทุกๆปี แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ วันนี้นางรำเยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นวันแรกสำหรับพิธีเปิดงานประเพณีแข่งเรือออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ EsanZap Today มาเก็บบรรยากาศแห่งความสวยงาม และก็ภาพแห่งความประทับใจเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมด้านการท่องเที่ยวสองฝั่งโขงที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชน หรือว่านักท่องเที่ยวค่ะ ใครที่อยากจะเยี่ยมชมงานประเพณีแข่งเรือออกพรรษา หรือว่าแข่งเรือยาวออกพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็แวะมาเที่ยวที่จังหวัดมุกดาหารได้นะคะ ขอเรียนเชิญทุกๆคนค่ะ ซึ่งในส่วนของสถานที่จัดงานก็ริมฝั่งลำน้ำโขงที่จังหวัดมุกดาหารเลยค่ะ ส่วนมากจะอยู่หน้าอาคารท่าเทียบเรือท่าข้ามเทศบาลเมืองมุกดาหาร ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะคะคุณผู้ชม เทศกาลนี้นะคะ พี่น้องประชาชนสองฝั่งโขงไม่ว่าจะเป็นทางสปปลาว แล้วก็พี่น้องประชาชนทางฝั่งประเทศไทยที่จังหวัดมุกดาหาร หรือพี่น้องประชาชนจังหวัดใกล้เคียงค่ะ ต่างก็ให้ความสนใจ แล้วก็ให้การตอบรับกับประเพณีนี้มาอย่างยาวนานแล้วก็ต่อเนื่องนะคะ เป็นการสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นค่ะคุณผู้ชม ใครที่อยากจะมาเที่ยวงานนะคะ ก็แนะนำได้เลยค่ะ เดินตามรอยอีสานแซบเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ บรรยากาศคนเยอะมากๆ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนนะคะ แต่ว่านางรำสู้ตายค่ะคุณผู้ชม ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยคึกคัก เห็นแล้วประทับใจแทนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็วัฒนธรรมการท่องเที่ยวอีกหนึ่งประเภทที่เราควรส่งเสริมค่ะ ประเพณีที่ดีงามแบบนี้นะคะ จัดขึ้นมาทุกๆปีค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าปีนี้นะคะ ยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปี เพราะว่านางรำเนี่ยเยอะมากๆเลย ต้องบอกว่าเห็นขบวนนางรำแล้วชื่นชมมากเลยนะคะ เป็นอะไรที่เราประทับใจสุดๆสำหรับการเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดมุกดาหารในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชม นอกจากนี้นะคะในส่วนของประเพณีช่วงเทศกาลออกพรรษาเนี่ยก็จะมีหลายจังหวัดในมีการจัดงานขึ้น แต่ที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่อีกหนึ่งจังหวัดที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมเดินทางมาท่องเที่ยวกันเยอะๆ เป็นการส่งเสริมนะคะ วัฒนธรรมด้านการท่องเที่ยวของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหาร ต้องบอกว่านางรำปีนี้เยอะมากๆ คนเยอะมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆคนนักท่องเที่ยวทุกๆคนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะวันนี้นางรำสู้ตายสวยๆกันทั้งนั้นค่ะ ในส่วนของชุมชนนะคะ ในส่วนของเทศบาลเมืองมุกดาหารปีนี้เขาจัดงานออกมาได้สวยมากๆเลย และที่สำคัญค่ะต้องบอกว่าการรำเนี่ยอ่อนช้อยนะคะ สื่อถึงประเพณีนะคะ สื่อถึงความสวยงามและก็ความสามัคคีของพี่น้องประชาชนในจังหวัดมุกดาหาร ทุกคนยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกๆคนนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวงานประเพณีแข่งเรือยาว ออกพรรษานะคะ ที่จังหวัดมุกดาหารค่ะสำหรับพิธีเปิดงานวันนี้ค่ะ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ การเปิดงานประเพณีแข่งเรือยาวออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตีช้างน้ำนอง แข่งเรือยาวโบราณ สานประเพณีสองฝั่งโขง เชื่อมโยงวัฒนธรรมไหลกระจู้นะคะ บริเวณหน้าอาคารเทียบเรือท่าข้ามเทศบาลเมืองมุกดาหาร มุกดาหารยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆคนค่ะสำหรับที่นี้ EsanZap Today ลาไปก่อนนะคะ เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากคุณผู้ชม ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ